สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการรีวิวเกมเมอร์กับ Fifa มาร์เกอร์ครับผม วันนี้ไม่ได้รีวิวเกม อายุพอแล้ว วันนี้จะมาเปิดขวดโซดาให้ดู เดี๋ยวตั้งกล้องขึ้น วันนี้ก็ใช้กล้องโทรศัพท์เหมือนเดิม เพราะว่าเอาทีนกัน เดี๋ยว นี่ครับไฟแช็ก ทำนี้ เนี่ยมือต้องจับตรงนี้ขึ้น แล้วก็เอามือกัดตรงนี้ให้มันแน่นๆ อุ้มมืออะ เนี่ย แล้วมันจะได้แบบเนี้ย เนี่ย ได้เห็นไหม เดี๋ยวลองใหม่ดู นี่นะ เนี่ย อันเนี้ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วอุ้มมือใส่เงี้ย ได้แล้วอ่ะ โอ้ ง่าย อ่ะ แล้วแบบนี้อีกแบบหนึ่ง ยังไงวะ กล้องกูไม่ชัดด้วย เย็ดเป็ด อ่ะ นะ ใช้ความพยายามสองมือ จับอันนี้งัดขึ้นนะ ป๊อก ไม่ได้ว่ะ ไม่ถนัดว่ะ อ่ะ เดี๋ยวๆ ตั้งกล้องให้ดู เดี๋ยวๆ กล้องอาจจะมืดๆ มัวๆ วันนี้ก็ได้เห็นหน้าตากล้อง นี่ ประมาณนี้ นี่ครับ แบบนี้ ได้แล้ว นี่ เห็นแล้วเนาะ บ๊ายบาย ฮึบ นี่ เฮ้ย ไม่ออกว่ะ เฮ้ย ไม่ออกว่ะ ออกแล้ว ฝึกไว้คล่องๆ มันจะเปิดได้เฟี้ยวเลย อันนี้ครับ สวัสดีครับ